จีนจะเปิดเมื่อไหร่ และการเข้าประเทศจีนตอนนี้ต้องทำอะไรบ้าง อันนี้เอาพูดในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกห้า นะครับ ซึ่งกฎระเบียบต่างๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ก็คือณวันที่พูดเนี่ย จีนก็ยังคงนโยบายเดิมคือปิดประเทศ แล้วก็ยังคงมีมาตรการโควิดเป็นศูนย์ zero โควิดอยู่ ซึ่งเรื่องนี้ออฟก็ได้ติดตามมาตลอดอยู่แล้ว เกี่ยวกับเรื่อง zero โควิดของจีนเนี่ยนะ ตั้งแต่สมัยที่ประเทศอื่นเขาก็ยังปิดเหมือนกัน จนตอนนี้ทุกประเทศเกือบทุกประเทศเลยก็ว่าได้ในโลกนี้เขาเปิดกันหมด เหลือแต่จีนนั่นแหละ ปราการเหล็กที่ยังคงเล่นนโยบายโควิดเป็นศูนย์อยู่ ซึ่งเราจับตาดูว่าจะรุ่งหรือจะร่วงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งน่าจะเป็นผลเสียซะมากกว่า แต่ใครจะรู้นะ เขาอาจจะคิดถูกก็ได้ แบบว่าโอ้โหแข็งแกร่งมาก แล้วก็โอ้โหปลอดภัยโควิดอยู่ประเทศเดียวเลย ประเทศอื่นนี้เดี๋ยวต่อไปจะติดโควิดพุ่งพุ่งพุ่งกันหมดเลยหรือเปล่า ก็คือจากก่อนหน้านี้ที่แต่ละคนก็เฝ้ารอว่าเออเนี่ยเดี๋ยวมีประชุมนะเอ่อที่จะเลือกท่านผู้นำคนใหม่ ซึ่งวงเล็บคนเดิมก็ได้ต่ออีกเป็นสมัยที่สามเนี่ยนะ แล้วก็เขาจะยอมผ่อนปลนไปจนกระทั่งสุดท้ายก็เปิดทันช่วงตรุษจีนก็คือประมาณปลายมกราปีหน้าเลย ปรากฏว่าแห้วก็คือท่านผู้นำคนเดิมที่ได้อยู่สมัยที่สามก็บอกเลยว่าจะยังคงดึงดันเรื่องซีโร่โควิดอยู่ แล้วก็ยังอ้างอยู่เหมือนเดิมเดะเพื่อความปลอดภัยของพี่น้อง ก็เลยเอ๊ะสงสัยปี สองพันยี่สิบสาม คือปีหน้าสงสัยจะไม่ทันซะแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ หรือจะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็มาดูตามในข่าวนี้นะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ รวมทั้งการเดินทางเข้าจีน ณ วันที่ข่าวนี้ออกคือ ยี่สิบสอง ตุลาเนี่ยเป็นยังไง รวมถึงตัวคนจีนเองในที่อยู่ในประเทศเนี่ย เขาอยากจะออกต่างประเทศกันไหม หรือว่าโอ้ยโควิดนานซะจนเขาหมดความรู้สึกตายด้านไปแล้ว ไม่อยากจะไปไหนแล้ว คือคนจีนเนี่ยที่ออกไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเขาเหมือนขนมหวานของสารพัดประเทศเลย ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียว เอ่อ อ๊อฟเคยไปรัสเซียนะ ปี สองพันสิบเก้า ก่อนโควิดเนี่ย คนจีนก็ไปเยอะ แบบว่าต่อคิวกันยาวเหยียดมากจนกระทั่งเราแบบตอนแรกว่าจะเข้าไอ้พระราชวังของพระนางแคทเธอรีนมหาราชที่สองแล้วเนี่ย ก็กะจะเข้าไปมาโอ๊ยหมดอารมณ์ไม่เข้าแล้ว คนต่อคิวกันยาวแบบว่าเกือบโลอ่ะ <laughs> ถ้ารอคงไม่ได้อาจจะไม่ได้เข้าเลยก็ว่าได้ถึงจะได้เข้าก็หมดเวลาหมดแต่เข้าคิว นั่นแหละ หรือว่ายุโรปเองก็มีคนจีนไปเยอะ ก็คือเหมือนกับว่าอยู่ดีๆก็มีลูกค้ามาถล่มทลายแบบง่ายๆอะไรเงี้ยไม่ต้องไปทำการตลาดอะไรเลยอย่างเงี้ย ของไทยเองก็เหมือนกัน ก็คือประเทศไทยหลายปีที่ผ่านมานี่คือเศรษฐกิจนี่ฟุบมากๆ ตั้งแต่ท่านนั่นแหละมาเป็นนั่นแหละ เศรษฐกิจก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่เห็นจะดูดีขึ้นเลยนะ แต่ว่าพอมีคนจีนมาเที่ยวเยอะเนี่ย การท่องเที่ยวก็บูมขึ้นมาก็เป็นตัวช่วยเอาไว้ ฉะนั้นทุกคนต่างอยากได้จีนมาเที่ยว แล้วคนตัวคนจีนเองล่ะ ณ ตอนนี้เป็นยังไง อยากจะออกไหม ตอนนี้การเดินทางเข้าและออกจากประเทศจีนก็ไม่ง่ายนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าเข้ายากอย่างเดียว ออกก็ไม่ง่ายเช่นเดียวกัน คือไม่ใช่ออกไม่ได้นะ ออกได้ แต่ว่ามันก็ไม่ง่าย อย่างตามข่าวนี้ หนึ่ง การกักตัวของคนที่เข้าประเทศ แม้จะลดเวลาลงเหลือ สิบ วัน เมื่อก่อน สิบสี่ ไง แต่อย่าลืมว่ามีกฎของท้องถิ่นด้วยนะ กักซ้ำด้วยหรือเปล่า น่าจะยังมีอยู่ ว่าก่อนก็ สิบสี่ วัน กักกับส่วนกลาง เสร็จแล้วก็โดนกักซ้ำอีกที่ท้องถิ่นอีก สิบสี่ รวมแล้ว ยี่สิบแปด วันเลย อ่า ไทยเองเคยเป็นนะ ไทยเองเคยเป็น มีกฎส่วนกลางกับกฎท้องถิ่นด้วย ใครเลียนแบบใคร เหลือ สิบ วันเนี่ยก็คือ เจ็ด วันกักในโรงแรม ที่รัฐจัดให้ด้วยไม่ใช่ที่ไหนก็ได้ แล้วก็อีก สาม วันกักตัวที่บ้าน ก็ยังถือว่าเป็นระยะเวลาที่นาน และก็ยังต้องออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด ฉะนั้นของไทยเองก็เมื่อก่อนเคยเล่นมุกนี้ เราให้กัก สิบ คืนรวดก็ฟาดกันไปคนละ สามสี่ หมื่น ค่าโรงแรมกักตัวอย่างเดียว ข้อสอง ตั๋วเครื่องบินมีราคาแพงและเที่ยวบินมีน้อย ใช่ก็ลองเคยลองค้นหาดู โอ้โห ปกติบินใกล้ๆจากจีนมาไทยก็ควรจะแค่ไม่กี่พัน กลายเป็นว่าเป็นเกือบหมื่นหรือหลายหมื่นสำหรับบางสายการบินเลย แล้วก็กรณีบินเข้าเที่ยวบินจากประเทศต้นทางเข้าจีน ต้องจัดการให้ผู้ที่จะขึ้นเครื่องทั้งหมดไปกักตัวในโรงแรมที่สายการบินจัดให้ก่อน สาม วัน ก็คือใน เจ็ด วันเนี่ยเป็นโรงแรมที่สายการบินกำหนดให้เองเลย สาม วัน ก็คือนอกจากค่าตั๋วแล้ว ค่าตั๋วเครื่องบินแล้วยังต้องจ่ายค่าโรงแรมกักตัวก่อนขึ้นเครื่องด้วย มีการตรวจโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ทุกวัน <laughs> ค่าตรวจมันไม่ได้ถูกๆนะ หากผลตรวจโควิดของผู้โดยสารคนใดเป็นบวก จะไม่สามารถขึ้นเครื่องบินได้ ก็แสดงว่าขั้นตอนการกักตัวของจีนมีสองครั้ง คือกักตัวก่อนเข้าประเทศ และหลังจากเข้าประเทศ ค่าใช้จ่ายในการกักตัวสูง และระยะเวลากักตัวรวมๆกันเกือบครึ่งเดือน เอ้ยเดี๋ยวนะ ที่บอกว่าสามวันโดยสายการบินคือไม่นับไอ้เจ็ดวันนั้นเหรอ คือแบบว่าตอนลงเครื่องปุ๊บก็ให้ไปอยู่โรงแรมแถวๆสนามบินนะ เดาเอา สามวันก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยไปกักตัวตามโรงแรมที่จองมาเองอีกเจ็ด หรือเปล่าแบบนี้ ก็เขาบอกว่ามีการกักตัวสองครั้ง คือก่อนเข้า กักก่อนเข้าเขาจะคิดกันยังไงอะเอ้ยหรือว่าหมายถึงกักตัวโรงแรมไทย โรงแรมไทยที่สายการบินจัดสามวัน ก่อนขึ้นเครื่องบิน แต่กลับไปขึ้นเครื่องบินเข้าประเทศกักอีกเจ็ดอย่างเงี้ยเหรอ อันนี้เดาเอาว่ากักที่โรงแรมในไทยก่อนขึ้นเครื่องสามวัน แต่แล้วก็ไปกักที่โรงแรมในจีนอีกเจ็ดวัน วิ่งนี้มันเล่นลิ้นนี่นะ ไอ้กฎระเบียบแบบเนี้ย นึกว่าจะเหลือแค่เจ็ด กักโรงแรมแล้วกักที่บ้านอีกสามวันจริงๆ กลายเป็นว่าจะรวมกันกลายเป็นสิบสามวันเลยนะครับ อันนี้คือการคาดเดานะครับ ไม่ได้บอกว่าถูก อ่า กักก่อนขึ้นเครื่องในไทยสาม กักตอนลงเครื่องในจีนเจ็ด แล้วก็กักที่บ้านในจีนอีกสาม เป็นสิบสามเลย ตามที่บอกก่อนหน้านี้ แล้วคนจีนที่อยู่ในประเทศล่ะ ซึ่งปกติคนจีนที่ออกเที่ยวต่างประเทศทุกปี มีความหวังเป็นอย่างมากที่จะได้ออกไปอย่างเที่ยวอย่างอิสระเหมือนแต่ก่อน หวังไปเลย ฝันไปเลย ถ้าคนนี้ ซึ่งโอ้โห เพิ่งเข้ามาด้วยซ้ำ เมื่อ <laughs> ก่อนอาจจะบอกว่า ถ้าคนนี้ยังอยู่ <laughs> เพิ่งเข้ามาด้วย ครับ ก็เขาตั้งหน้าตั้งตอ ตั้งตารอการเปิดประเทศ บางคนถึงขั้นมีแผนการท่องเที่ยวในใจแล้วเรียบร้อย อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่นิยมเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศก็จะเฉยๆและไม่ได้เห็นความสำคัญอะไร แล้วก็ยังมีกลุ่มที่ต่อต้านการออกเที่ยวต่างประเทศเพราะมองว่าความเสี่ยงในการเดินทางสูงและจะนำพาเชื้อโควิด สิบเก้า มาแพร่กระจายในประเทศเป็นภาระให้ประเทศตนเอง กลายเป็นประเทศอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเป็นประเทศด้อยพัฒนาด้านโควิดไปซะแล้ว เพราะว่าประเทศอื่นเขาเปิดกันหมดทำไมสงสัยเหลือเกินทำไมเขาไม่ติดตามข่าวต่างประเทศบ้างหรือว่าเขาเปิดไปแล้วแล้วเขายังไง เขาไม่ได้ตายกันทั้งประเทศเพราะโควิดสักหน่อยเอ่อแล้วทำไมยังคิดแบบเดิมทั้งที่ผ่านมาสามปีแล้วแล้วชาวเน็ตจีนมีการตั้งกระทู้ถกเถียงกันในเรื่องของการจำกัดการเดินทางระหว่างประเทศว่าจะเป็นแบบนี้ตลอดกาลหรือไม่ ก็มีแต่คนมองว่าเป็นไปได้ยากเพราะเศรษฐกิจและสังคมจีนสมัยใหม่ต้องการไปมาหาสู่กับต่างชาติไม่ว่าจะเป็นการค้าการส่งออกธุรกิจการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้วก็การผลักดันนโยบายหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางอย่างต่อเนื่องดังนั้นการติดต่อกับต่างประเทศมีแต่จะมากขึ้นไม่ใช่น้อยลง เดาเอาเขามีวิธีการพลิกลิ้นของเขาได้ตลอด ประเภทว่าอันนี้เดาเองล้วนๆความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆประเภทว่าจะขายของกับต่างประเทศ จะลงทุนกับต่างประเทศแต่ว่าไอ้เรื่องการเดินทางนั้นคนละเรื่อง ประมาณว่าจะเอาเงินแต่จะไม่ยอมเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นครับแต่เป็นว่าชีวิตก็ต้องมีความหวังใช่ไหมเอ่อดังนั้นพวกสื่อต่างประเทศบางแห่งก็บอกว่าน่าจะเปิดในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี สองพันยี่สิบสาม เพราะอะไร <laughs> หรือประมาณมีนาถึงเมษา เพราะว่าตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยรัฐบาลจีนเริ่มมีสัญญาณการลดความเข้มข้นในการป้องกันโควิด สิบเก้า ลงลดความเข้มงวดยังไงคือโดยรวมคือเขาคิดว่าก็เห็นค่อยๆผ่อนคลายทีละกระจึงกระจึงมาเป็นระยะแล้วแล้วต่อไปจะไม่ทำอะไรอีกได้ยังไงเอาแล้วนโยบายโควิดเป็นศูนย์นี่คือจะไปไว้ไหนถ้าเกิดว่าสุดท้ายจะเปิดให้ออกมาได้ ยกเว้นว่าจะยอมเสียหน้ากับคำของตัวเองทั้งที่เพิ่งประกาศออกมา ตั้งแต่มิถุนายนปีนี้จีนเปิดให้ยื่นขอวีซ่าเข้าประเทศจีนแก่นักเรียนต่างชาตินะไม่ใช่ใครก็ได้เปิดการขอวีซ่าประเภทเยี่ยมญาติและวีซ่าประเภทผู้ติดตามสองสามีภรรยาคนใดคนหนึ่งทำงานที่จีนที่ถือวีซ่าทำงานคู่ครองอีกคนที่ไม่ได้ทำงานสามสามารถขอวีซ่าประเภทติดตามได้ อ่าแล้วเยี่ยมญาตินี่คือยังไงใครก็ได้หรอ ก็คือทั้งวีซ่าเยี่ยมญาติและวีซ่าผู้ติดตามติดตามสามีหรือภรรยาที่ได้ทำงานในจีนนะนะซึ่งสองวีซ่านี้ได้ปิดการยื่นขอมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถือว่าเป็นสัญญาณสำคัญว่าจีนค่อยๆเปิดรับชาวต่างชาติก็จริงเพราะว่าเวลาเขาจะเปิดเนี่ยเขาก็จะเปิดรับพวกที่มีความเกี่ยวข้องกับคนจีนก่อนคือความเกี่ยวข้องกับคนในประเทศนั้นก็จะได้เข้าไปก่อนอันนี้ก็คือเอาจากยุโรปหรือญี่ปุ่นที่เขาทำมา เวลากักตัวของขาเข้าจีนลดลงจาก สิบสี่บวกเจ็ด ก็คือ สิบสี่ วันอยู่โรงแรมแล้วก็ เจ็ด วันกักที่บ้านเป็น เจ็ดบวกสาม คือกักโรงแรมเจ็ดกักที่บ้านสามทำให้ลดต้นทุนของเวลาและประหยัดค่าใช้จ่ายของผู้เดินทางมากขึ้น อ๋อออฟนึกออกแล้วทั้งทั้งที่เขาบอกว่าจะเล่นโควิดเป็นศูนย์ต่อแต่สุดท้ายถ้าสมมุติว่าเขาจะเปิดให้ก็เพราะว่าเขาก็จะอ้างข้ออ้างเดิมของเขาว่าเออเนี่ยก็เป็นเพราะเขาทำแบบนี้แหละประเทศเลยปลอดภัยฉะนั้นต้องขอบคุณนโยบายนี้แต่ในที่สุดก็จะเปิดให้ เหมือนของท่านผู้นั้นของเราก็เหมือนกันตอนก่อนจะเปิดเนี่ยลีลาเออจะกลัวนู่นนั่นนี่กว่าจะเปิดก็เป็นกี่เดือนก็ไม่รู้ทั้งทั้งที่คุยกันมาตั้งนานแล้วแต่พอเปิดปุ๊บนี่อ้างผลงานตลอดเลย ในการขอโค้ดสุขภาพสีเขียวเพื่อการเดินทางเข้าจีนมีช่องทางด่วนบริการเพื่อให้ผู้ที่มีเรื่องด่วนต้องเดินทางกระทันหันจะอนุมัติโค้ดเขียวเข้าจีนได้เร็วยิ่งขึ้นเอาเป็นว่าอนุมัติทั้งคนที่เยี่ยมญาติหรือวีซ่าติดตามแล้วก็คนที่มีธุระด่วนสามารถเข้าได้คือเปิดให้กลุ่มคนที่จำเป็นเข้าได้มากขึ้น จากเดิมที่ห้ามอย่างเดียว ผ่อนคลายกฎการลงโทษไฟล์บินต่างๆให้หยุดบินลดระยะเวลาการเก็บสะสมสถิติผู้ติดโควิดจากแต่ละไฟล์บินลงจากเจ็ดวันเหลือห้าวันโดยสายการบินของแต่ละไฟล์ที่บินมาจากต่างประเทศจะมีการเก็บสถิติจำนวนผู้โดยสารที่มีผลบวกเมื่อมาถึงจีนหากไฟล์ไหนในรอบเจ็ดวันมีผู้โดยสารเป็นบวกสะสมที่ต่างกันจะต้องหยุดบินเอออันนี้งงนะข้ามไปเถอะ อ๋อมีคนที่เข้าไปได้อยู่เหมือนกันก็คือเมื่อกลางกันยาเดือนที่แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวที่มาจากชายแดนเข้ามาเที่ยวได้โดยเป็นบริษัททัวร์ร่วมกับรัฐบาลท้องถิ่นที่อยู่ที่ชายแดนให้นำนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าเที่ยวจีนผ่านชายแดนได้แต่ยังมีเงื่อนไขการจำกัดพื้นที่เช่นกรุ๊ปทัวร์เวียดนามจะผ่านด่านชายแดนเข้ามาเที่ยวจีนได้ที่กวางซีได้จะต้องอยู่บริเวณที่จำกัดและอยู่ในเมืองที่ระบุไม่สามารถเดินทางข้ามมณฑลไปประเทศเอ้ยไปมณฑลอื่นได้เขาบอกว่าไอ้เรื่องที่ยอมให้ฮ่องกงเปิดเนี่ยก็คือถือว่าเป็นการทดลองเหมือนกันฮ่องกงเพิ่งจะเปิดนะครับโดยที่ไม่ได้กักตัวด้วยอ่าก็คือเป็นโมเดลศูนย์บวกสามคือตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เมื่อถึงฮ่องกงและอีกสามวันถัดจากนั้นก็ต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ อย่างต่อเนื่องคือตรวจมันบ่อยมากแต่ไม่ได้กักตัว ก็คือไปฮ่องกงได้แล้วแต่ว่าไม่ได้กักตัวด้วยแต่ว่าต้องตรวจกันหลายรอบมากทั้งก่อนไปทั้งหลังเข้าแล้วก็หลังจากนั้นก็มีตรวจอีกบ่อยมากก็คือจุดที่น่าสนใจในขณะนี้คือการเริ่มเปิดการท่องเที่ยวชายแดนและการที่ยอมให้ฮ่องกงเปิดวงเล็บยังมีการตรวจหลายรอบอยู่อาจจะเป็นเพราะรัฐบาลจีนต้องการดูแนวโน้มการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า คือใช้พื้นที่พวกนี้เป็นหนูทดลองไง หลังผ่อนคลายมาตรการสำหรับพื้นที่ชายแดนบางจุดแล้วก็จากกับฮ่องกงเนี่ย ว่าเป็นยังไงรับมือได้มากแค่ไหนและแน่นอนว่าคนจีนไม่น้อยก็ตั้งตารอออกเที่ยวต่างประเทศอยู่เช่นกัน จริงๆไม่เห็นต้องทดลองเลยไปดูประเทศอื่นเขาไป นะอย่างไทยเนี่ยเปิดมาตั้งหลายเดือนแล้วเป็นไงเออก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาคงจะต้องการชะลอเตะถ่วงอะไรไปบางอย่างนั่นแหละถ้าจะดูตัวเลขการแพร่ระบาดเนี่ยมีเยอะเนี่ยเปิดแล้วเป็นไงเนี่ยเต็มไปหมดเลยก็ไม่เห็นได้เป็นอะไร หรืออีกส่วนหนึ่งคือมันเป็นส่วนของพิธีกรรม คือเขาไม่ต้องการรับความเสี่ยงใดๆ ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเปิดแล้วมันเกิดระบาดขึ้นมาแล้วโดนโวยวาย คนในประเทศโวยวายเนี่ยเขาก็จะได้อ้างว่าเขาทำการทดลองมาแล้ว ที่ค่อยๆเปิดรับนั่นแหละ อ่า ถ้าบอกว่าจะอ้างประเทศอื่นเลย โดยที่ไม่ได้ทดลองเลย เดี๋ยวจะโดนคอรหา คือว่าถ้าเอาตามพวกนี้จริงๆก็มีความเปลี่ยนแปลงบ้างที่ทดลองเปิดในบางจุด ฉะนั้นก็เป็นไปได้ที่ปีหน้าจีนอาจจะเปิด ก็น่าสนใจอยู่มั้ง <laughs> เหมือนไม่รู้เป็นไรหลังตั้งแต่มีโควิดเนี่ย ประเทศไหนก็อยากจะไปทั้งนั้นเลย เออ ส่วนตัวนี้คือไม่รู้ความชอบมันเปลี่ยนไปหรือยังไง ครับ ก็จับตาดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ